ขับแล้วไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ชุดแต่ง AMG รอบคันค่ะ เลขไมล์หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น พร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้น รถศูนย์มีประวัติ service ที่ Mercedes-Benz Panoramic Glass Roof เปิดปิดไฟฟ้า ป้ายแดงเขาสูงถึง สามจุดสอง ล้านกับ C สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid รุ่นท็อป AMG Dynamic มาพร้อมกับระบบ Distronic ช่วยรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้า Intelligent Light System ที่มาพร้อม Daytime Running Light เป็นล้อ AMG Multi Spoke ขอบ สิบเก้า ไฟท้าย แอล อี ดี เซ็นเซอร์ให้รอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้าใช้เป็น Hand Free Access นะคะที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า แปดสิบสอง แรงม้า ได้กำลังถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ และจับคู่กับเกียร์ เจ็ด G-Tronic Plus นะคะ กุญแจ Keyless Go คอนโซลกลางลายคาร์บอนไฟเบอร์ และเลขไมล์คันนี้ค่ะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ถือเป็นระยะทางที่ใช้ไม่เยอะเลย เบาะหุ้มหนังแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าแถม memory ให้ถึง สาม จุดด้วยกัน มาพร้อมเครื่องเสียง Burmester กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เป็นจอ แปดจุดสี่ นิ้ว แอร์ได้ สาม โซนเลยด้วยกัน โหมด Eco Comfort Sport Sport Plus หรือจะปรับตั้งค่าเองแบบ Individual ได้นะคะ พร้อมระบบกันสะเทือน Airmatic เบาะโดยสารนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วมีแอร์ด้านหลัง มีม่านเพียง หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือท่านไหนดาวน์เริ่มต้น หนึ่งแสนนะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง